นี้เนี่ยมีประโยชน์แน่นอนสำหรับเด็กม .หก นะครับ แล้วก็น้องม สี่ม ห้าเนี่ยพี่ว่าหลายๆคนนะยังไม่เคยเห็นข้อสอบชุด TGAT มาก่อนนะก็คือเป็นข้อสอบเป็นปีแรกเลยที่มีข้อสอบชุดนี้
เมื่อกี้เห็นน้องๆทยอยทยอยกันเข้ามาแล้ว วันนี้ก็มี สามพัน กว่าคนนะนะ
<laughs> ชอบมาก
มาดูไอ้ตรง A ก่อน ที่เขาบอกว่า do you เนี่ย ถ้าน้องสังเกต verb to do นะคะ จริงๆ ไม่ใช่แค่ verb to do แต่การใช้ verb ช่วยนะคะ verb ช่วย verb to be verb to do verb to have นะคะ หรือพวก modals ใช่ไหมเอ่ย modals will ใช่ modals หมดเลยเนี่ย
ใช่ได้หมดเลยนะครับ
ส่วนใหญ่คำตอบนะคะ มันก็จะเป็น yes no question อยู่แล้วเอง
อ่ะถ้าจะพูดเพิ่มเติมนะสำหรับข้อนี้นะครับ ก็เด็กบางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่า text ด้วยซ้ำคือเราจะไม่ใช่คำว่า chat จะไม่ใช่คำว่าแบบว่า
อืม
ไลน์คุยกันไม่มีคำนี้
ใช่ใช่
แต่ใช้คำว่า text เพียงแต่ว่าอย่างคำว่า yes เนี่ยมันก็จะเป็นคำอื่นๆได้ นอกจากคำว่า yes ใช่ไหมสมมติว่า
อืมใช่ใช่
uh, do you usually talk on on phone แล้วพี่บอกว่าใช่พี่อะคุยมือถือตลอดพี่ก็ตอบว่า of course อะไรอย่างงี้ก็ได้ที่แทนคำว่า yes ได้
อืม ใช่อืม Do you have these trainers in a tent ปัญหาอยู่ตรงนี้
คำศัพท์ก่อนเนาะ
คำศัพท์นะคะ trainers ก็เหมือนกัน พอมาใช้ในบริบทนี้เนี่ย มันก็ดึงความหมายที่ไม่ได้แปลว่า trainer คน train มาใช้
คนฝึกไม่ใช่อืม
ใช่ไม่ได้เอาคนฝึกมาใช้ มันก็จะแปลว่า
อืมรองเท้าผ้าใบรองเท้ากีฬาได้หมด
เออ หรือที่เราคุ้นเคยกัน sneakers ถ้า
อ่ะต้องบอกก่อนนะว่า
ครับใช่
cloze test ของเวลาเขาออกข้อสอบเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเอา passage หนึ่งมาจากหนังสือพิมพ์หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะ search หา keyword เนี่ยและเอา passage เอาเอาเอาบทความจากอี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 กหนังสือพิมพ์หนึ่งเนี่ยเอามาปนกันเอามา merge กัน บางทีเนี่ย passage หนึ่งเนี่ยเขาเอามาจากประมาณ สามหนังสือพิมพ์อะเอามาปนกัน
คือเวลาคอปอ่านนะพี่เต้เขาจะมีแบบว่าเทคนิคก็คือถ้าสมมติว่าเราแปลคำไหนไม่ออกอะเราก็อ่านข้ามไปเลยมันมันก็แปลว่า someone หรือ something อยู่แล้ว ใครบางคนแปลไม่ออกว่า consume คืออะไร แต่น้องรู้ว่า ยี่สิบห้าจุดห้า teaspoons of sugar per day เนี่ยมันก็คือเอ่อช้อนของน้ำตาลใช่ไหมครับแสดงว่าไอ้ consume มันก็ต้องมาแปลประมาณว่าบริโภคหรือกินประมาณนี้เผื่อไปใช้ใน reading ได้ด้วยนะครับ
ข้อที่เขาถามอีกอันหนึ่งก็คือคำว่า that contain นะ
มันมี containing
เออมีคำว่า that contain ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตรง that contain เนี่ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น containing ได้
เออ participle
นะครับ ตัวเลือกของเอ่อ adjective clause เนี่ยนะครับนะสิ่งที่มันขยายคำนามเนี่ยขยายคำว่า beverage เนี่ย beverage ไหน beverage ไหนที่เขาจะเก็บภาษี มันต้องเป็น beverage ที่มีน้ำตาลมากกว่า หก กรัมนะครับซึ่งไอ้คำว่าที่มีน้ำตาลเนี่ยที่ contain เนี่ย that contain เนี่ยก็เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ในรูปของ adjective clause ซึ่งสามารถที่จะย่อได้ เราใช้คำว่าย่อ adjective clause ก็ได้นะครับ ให้เป็น ing หรือน้องจะมองว่ามันกระทำเอง มันเป็น present participle น้องจะไม่เขียนตัวเต็มว่า that contain ไปเป็น containing ก็สามารถที่จะใช้ได้
อ่ะก็ถึงคิวของคนสวยที่สุดแล้วนะ ในหน้าจอเนี้ย
เอ่อแทนเขารู้สึกไงบ้างพี่พูดประโยคนี้
ไม่ไม่เขาไม่ได้อยู่ในหน้าจอนี่ไง Feeling เนี่ยมันไม่เหมือนข้อสอบเดิมๆเลยนะ คือหมายถึงว่าปกติเวลาเราอ่าน reading ใช่ป่ะ เมื่อก่อนที่เราสอนตอนที่มันง่าย มันตอนที่มันรู้สึกง่ายๆกว่านี้
อ่ะพูดตรงๆว่าโครงสร้าง structure ในการเขียนของเขาเนี่ยมันยากกว่าเดิม มัน complex กว่าเดิมเยอะ
ใช่ พี่ไปดูซอสเนี่ย พี่ไปเจอในเว็บเลยรู้ป่ะเอ่อ egypt independent dot com
อ่าไปเรื่อยมีมีหมด
เออ ไปเรื่อยนะคะแต่ว่าคนเขียนนะมันมีแบบ
อืม
ซี เอ็น เอ็น อะไรเงี้ยนึกออกปะคือเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
คือน้อง คือ คือเราเก็งไปเนี่ย คือถ้าเก็งแล้วแบบโอ๊ย passage นี่มันถูกเลยเงี้ย มันไม่มีทางหรอก แต่ว่าน้องเนี่ยถ้าเกิดมีเวลาก็ไปอ่านความรู้ที่มันเป็นแบบมาจากซอสที่เป็นแบบว่าความรู้ทั่วๆไปในเว็บไซต์ที่ให้ความรู้ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะ Birds of prey นะคะอ่ะรู้จัก bird แล้วนะ employ ตัวนี้นะ employ แปลว่าอะไรฮะ employ employ แปลว่าจ้างถูกป่ะเด็กๆเด็กๆ employ แปลว่าจ้างถูกป่ะแต่ว่า employed ed อย่างเงี้ยนะคะแล้วมี by ด้วยอ่ะมันต้องถูกจ้าง อันนี้น้องๆต้องรู้แล้วนะคะก่อนที่ open open แปลว่าเปิดป่ะฮะมันแปลว่าเปิดมันเป็น O ใหญ่ไงน้องนึกออกปะนะน้องต้องแบบเฉลียวฉลาดมีไหวพริบสติปัญญามานะคะ O ใหญ่ก็ต้องเป็นชื่อเฉพาะดินะ seagull น้องๆเคยเห็นไหมคะรู้จัก seagull ป่ะเคยเห็นปิ่นโตไหมคะปิ่นโตนะปิ่นโตตาตาอะไรคะตา
เออเออจริงยุคพวกผมอ่ะมันมันไม่ทันจริงๆพี่กิฟต์ผมก็อยากจะอินอยู่
อ่างั้นเดี๋ยวถามคนอื่นพูดง่ายๆแบบสองประโยคจบนะก็คือมันใช้จบประโยคถูกปะนะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็น full stop แบบเนี้ยนะสมมติเราจะเขียนประโยคสองประโยคต่อกันก็ต้องเขียนไปเรื่อยอย่างนี้ถูกปะอันนี้คือแบบ simple สุดๆเลยเป็น simple sentence ต่อกันอย่างนี้ถูกถูกปะเพราะฉะนั้นถ้ามันผิดเนี่ยนะคะถ้ามันผิดเนี่ยมันก็คือสมมติว่าเราเขียนแบบเนี้ยต่อกันแล้วเราแบบ full stop ตัวเดียวมันก็จะผิดนึกออกปะอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรนะคะเรียกว่า run on sentence อันนี้เราเราสอนด้วยนะคะใครยังไม่สมัครคอร์สก็สมัครซะนะคะนะแต่ว่าอย่างสมมติเป็น
เนาะ
เอส เอ ที นะมันจะมีตัวหนึ่งที่มันผิดบ่อยมากๆเลยบางคนรู้สึกว่าคอมมาเนี่ยใช้แบบนี้ได้ใช้คั่นประโยคหลักได้ ซึ่งอันเนี้ยผิดบ่อยมากฝรั่งก็ผิดบ่อยจนเขาตั้งชื่อให้มันโดยเฉพาะเลย
Comma splice.
comma splice ใช่นะแบบนี้เรียก comma splice คือผิดบ่อยมากจนเขาบอกว่าไม่ถูกแล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราถามว่านะน้องถามอะไรอีกนะแล้วมันแล้วมันใช้ทำอะไรนะไอ้พวกนี้น้องๆจะสังเกตว่ามันใช้ขยาย ถูกป่ะอย่างเช่น สมมุติว่าเราเห็นบอกว่าประโยคย่อยอย่างเงี้ยเอา when เมื่อปุ๊บเห็นไหมมันขยายว่าประโยคหลักเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่เห็นไหมมันใช้ขยายอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่จริงมีขยายหลายแบบนะเอาสั้นๆนะทีนี้เอ่อถ้าเกิดสมมติเป็น semicolon อ่ะ semicolon เนี่ยนะเอาเราเริ่มจากตรงเนี้ยเราเริ่มจากตรงเนี้ยมันใส่
Run on เปลี่ยน run on ให้เป็นประโยคที่มัน
เออ คือพูดง่ายๆว่ามันใส่คอมมาคั่นไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยถูกต้อง
ดูตัวของอ่าแนวของ A-Level นิดหนึ่งนะครับ คือพี่อยากจะบอกว่าไอ้ตรง A-Level เนี่ยนะครับ ตัว A ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันคือคำว่า apply knowledge นะครับ ถามว่ามันต่างกับอังกฤษ TGAT ยังไงนะครับไอ้ตัว A ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันคือ apply knowledge applied Knowledge นะครับซึ่งไอ้ความรู้ที่น้องต้องไปประยุกต์ใช้เนี่ยมันมันจะคืออะไรล่ะ มันต้องอ่านอะไรเพิ่มเติมมันถึงจะไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ถ้าพี่พูดง่ายๆนะสมัยก่อนเนี่ยเลขของเก้าวิชาสามัญเนี่ยก็จะเป็นเลขที่สามารถที่จะจำสูตรแล้วก็ตอบได้ใช่ปะเพียงแต่ว่าเลขของ PAT หนึ่งอ่ะมันจะเป็นเลขที่ต้อง apply ขึ้นมาหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ย PAT หนึ่งถูกยุบแล้วจริงป่ะน้อง PAT หนึ่งที่เป็นคณิตศาสตร์เนี่ยถูกยุบมาแล้วมา มารวมกับ A level ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบ A level เนี่ยมันก็จะเป็นข้อสอบที่ apply มากขึ้นกว่าเดิม ถ้าบอกว่า A level เทียบได้เท่ากับเก้าวิชาสามัญเลยหรือเปล่าเนี่ยพี่ว่าอาจจะไม่ตรง เพราะว่า A level เนี่ยมันจะมีคำว่า apply ขึ้นมานิดนึงทำให้เกิดการประยุกต์ใช้ขึ้นมานิดนึง ถ้าน้องเปิดชีตไปเนี่ยน้องจะเห็นว่ามันจะมีสิ่งที่อันเดิมๆเนี่ยไม่ค่อยมีหรือไม่ได้เน้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็คือการอ่านพวกรีวิวเป็นคนที่ถามคอร์สเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับของของมกราเนี่ยมันจะเป็นคอร์สสองคอร์สหลักๆก็คือ Boot Camp นะครับกับตะลุยโจทย์นะครับ Boot Camp เนี่ยเราเรียนประมาณไม่กี่วันใช่ปะสี่อ่าเราจะเรียนประมาณ สามถึงสี่ วันนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นการเป็นเหมือนเป็นโค้งสุดท้ายน้องเพื่อเตรียมความพร้อมจริงๆก่อนที่น้องจะลงสนามสอบนะครับก็ถ้าเป็นเด็ก Unlimited อยู่แล้วเนี่ยพี่แนะนำให้ลงนะครับเพราะว่ามันมันก็ลงได้อยู่แล้วเพื่อเตรียมความพร้อมของเรานะครับอีกคอร์สซึ่งจะเป็นคอร์สเอ่อสอนสด A level นะครับเราจะเรียนกัน ห้า ครั้งนะครับก็คืออัปเดตหนังสือใหม่เลยนะครับก็เรียนกัน ห้า ครั้ง อันนี้สำหรับคนที่สอบถามมาเนาะส่วนตัวก็เลือกเรียนเอาตามที่เราอยากเรียนนะว่าเราอยากจะเก็บข้อสอบแบบโค้งสุดท้ายหรือเปล่าหรือว่าเราอยากจะเรียนเนื้อหาด้วยอะไรเงี้ยครับก็ลองไปดูได้